สวัสดีครับ วันนี้น้าเล็ก กลับบ้านที่กาบเชิงนะ เรามี กาแฟเด็ดๆ เดี๋ยวเราแวะมาชิมกันหน่อยนะ คือร้าน The Kop Cafe เดี๋ยวไปดูบรรยากาศฮะเพราะที่นี่มีทั้งกาแฟแล้วก็ พิซซ่าเตาถ่านนะ เด็ดจริงเลยนะเป็นบรรยากาศแบบท้องทุ่งนานะ เดี๋ยวไปดูกัน เนี่ยฮะบรรยากาศท้องทุ่งนาเลย นี่ฮะ พิซซ่าเตาฟืนนะ เนี่ยใช้ฟืนนะเดี๋ยวไปดูข้างในว่าเขามีเตาฟืนจริงหรือเปล่านะ วันนี้มาเปิดนะดูบรรยากาศฮะ ท้องทุ่งนาจริงๆนะดูวันนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝน เนี่ยฮะบรรยากาศนี้เราไปดูซิเตาฟืนจริงหรือเปล่า นี่ฮะ บรรยากาศเตาฟืนเป็นแบบนี้เองฮะ ฟืนที่ใช้ใช้ไม้อะไรเนี่ย
ตัวนี้จะเป็นยูคาอยู่
ไม้ยูคาใช่ไหม ไหนถาดที่อบอยู่ข้างในนั่นเหรอ
ใช่เลย
มันก็เปิดอย่างนี้เนาะ โอ้โหเนี่ยฮะ นี่ฮะ นี่โอ้นี่ อบเตาฟืนแบบนี้เอง เดี๋ยว นี่แหละฮะ ใครมีโอกาสก็แวะมาฮะนะ เนี่ยบรรยากาศโดยรอบแถวนี้ก็จะ มีที่นั่งแบบนี้นะ เป็นซุ้มเป็นซุ้มให้โอ้โหน่านั่งเลยนะเย็นสบาย เนี่ย นั่งแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นนะ เนี่ยใครอยากเลี้ยงปลาก็เนี่ยโดดลงได้เลยฮะ บรรยากาศดี นี่ฮะ นี่แบบนี้ นะลงไปนอนได้ฮะนะลงไปนอนได้นน นี่ เนี่ยฮะนี่ปลามีจริงนะเนี่ย โอ้โหนนปลาดุกตัวกำลังงามนั่นนะฮะเนี่ยเห็นแต่หนวดอะนั่นนะ เนี่ยตอนนี้น้ำยังขาวอยู่นะ โอ้โหนู่นดูฮะนู่นดูข้างล่าง อ่ะปึ๊บ โอ้โหนี่ใบไม้ดูมีคนแกล้งฮะมีคนแกล้ง ไม่มีอาหารให้ โยนใบไม้ให้ก็ยังขึ้นมาเยอะเลย นี่ฮะโอ้โหเรา ดูที่เขาให้อาหารปลาเนี่ย เยอะจริงเยอะจริงเยอะจริงดู ปลาดุกตัวกำลังงามเลยฮะนะ นี่ฮะ สุดยอดเลย นี่ฮะพิซซ่านะพิซซ่าเตาฟืนเนี่ย ถาดเล็กก็มีฮะ59 บาท เนี่ยบรรยากาศข้างใน เป็นห้องแอร์สบายๆเลยนะนั่ง มองวิวข้างนอกก็สวยงามนะ โอ้โหน่านั่งฮะน่านั่งบรรยากาศดี เดี๋ยวเรามาสั่งกาแฟกันหน่อย โอ้โห มาแล้วฮะ พิซซ่าเตาฟืน กลิ่นหอมแบบน่ากินมากๆเลยนะ นี่ สีสันก็น่ากินฮะ ดู มา กินกับน้าเล็กแซ่บๆด้วยกันเด้อ